คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติป,ปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธานาเมอิอิเมนาพุทธาต่างโสอิอิโสต่างพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเศเสอิเศเสพุทธนามีอิเมนาพุทธต่างโสอิโสต่างพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิเศเสพุทธนามีอิเมนาพุทธต่างโสอิโสต่างพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิเศเสพุทธนามีอิเมนะพุทธ ต่างโสอิอิโสต่างพุทธะปิติอิ อิติปิโสวิเศเสอิเศเสพุทนาเมีอิเมนาพุทต่างโสอิอิโสต่างพุทปิตีอิติปิโสวิเศเสอิเศเสพุทนาเมีอิเมนาพุทต่างโสอิอิโสต่างพุทปิตีอิติปิโสวิเศเสอิเศเสพุทธนาเมีอิเมนาพุทธ ต่างโสอิอิโสต่างพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสออิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธต่างโสอิอิโสต่างพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสออิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธต่างโสอิอิโสต่างพุทธะปิติอิ